ปื๊ดหัวน้ำไหม หนัก มึงครับผม โอ้ใหญ่ครับหัวน้ำไหม หัวหน้า สุดๆครับผม สุดๆเลย
โอ้
ผึ้งหลวงข้างหน่อยครับ
เป็นไปนี่ท่านเองสิ
บ่ หน่อยคักหน่อยเนี่ยโอ้ยซ้ำจัน มึงครับผม ใส่เวลาน้ำ เครื่องมือรวด ว่ามัน สวัสดีครับผมพี่น้องครับ มาอีกแล้วคลิปหามิม หัวน้ำย่างไงครับผมเป็นปีกออกเลย โอ้โห เอาของใดล่ะก็อยู่สูงแต่บ้านนะ เดี๋ยวขอควันไฟก่อนอันดับแรก เมืองหัวน้ำก่อนครับ เดินเข้ามาเจอเลย ไปบ่ถึงครับ ควันไปบ่ถึง อยู่สูงหน่อยหนึ่ง นี่แหละครับอุปสรรคของการเอามีมนานี่ คือหนามครับ โอ้โหเต็มครับเต็มสุดๆสวยสุดๆครับผม สวยสวย สวยสุดๆเลย เดี๋ยวขอเคลียร์ทางก่อนครับเดี๋ยวจะขึ้นเอา ต้องได้ขึ้นครับทางนี้ เอาละครับ หางมิมอย่างงามเลย ปื๊ดหัวน้ำไหม หนัก มึงครับผม โอ้ใหญ่ครับหัวน้ำไหม หัวหน้า สุดๆครับผม สุดๆเลยรังนี้ หนักอึ้งตึงเต็มหมอกกอก ไปครับผมหาอีก โอ้หางคือเป็นตะแก่ต่อ ครับอยู่ในหัน
นี่นะต้นนี้ก็จะมีผึ้งหลวง
เอาไอ้มาลองมึงเจ้า
จะมีผึ้งหลวง
ลองกันไก่ไหมมึง ให้ท่ายให้
ตัดออกเทียน้อยเทียน้อยไปเนาะท่านดีเนาะค่อยๆเนาะไม่ต้องเฝ้าเนาะ
เล่มไปเล่มไป
ไม่ต้องเฝ้าเนาะ ค่อยๆไปเทียน้อยเนาะ
นะครับอยู่ในหัน
ค่อยๆลึกไป
นะครับมิม เดี๋ยวถาทางแล้วก่อนเดี๋ยวย่างหาอีกจักหน่อยก่อน
นี่คือกระปุกนี่เลย
ตัด
จำถึงแป๊บเดียว ทางเขาถึงอ่ะไว้เลย แป๊บเดียวเลย
หัวหน้าบ่ใหญ่
เดี๋ยวมาแปลงซื้อเถอะเนี่ย มันมีเงินหายเลย
หัวหน้าบ่ใหญ่แต่ว่าก็เต็มอยู่ เดี๋ยวครับขอออกก่อน เต็มดีแท้ ไม่ใช่น้ำเลยนี่ไหนนี่ ล้างกับกำลังกินเลย
อุ้ยน้ำย่อยบ่นั่นท่านดิ นี
ไป่
พี่น้องครับ
หาตัว
สุดยอด ใช่เดี๋ยววะ ถุงบ่ได้เอามาเพิ่มอีกแม่ไม่เหลืออยู่2 ถุง
ใส่งานถุงใหญ่ปะนั้น สวยสวยสวย เหมือนห้างหนึ่งไม่ได้ท่ายครับ ห่อนคักโพด เมืองฟ้าหัวหน้าปิดตาสวยครับ ไปเฮา ไปเมืองเผิงหลวงครับ น้ำเผิงหลวงจน นี่ละ จนว่าเสียเวลาไปหามิมเลย ไป
โอ้
เผิงหลวงข้างหน่อยครับ
เป็นไปนี่ท่านเองสิ
บ่ หน่อยคักหน่อยเนี่ยโอ้ยซ้ำจัน มึงครับผม ใส่เวลาน้ำ เครื่องมือรถว่ามันสิห้างใหญ่
เอ๊ะเขาอยู่ตรงนี้
นี่นั่งเฝ้าอยู่หัน สมว่ามันบินสอดมาหนีเนาะ มึง บินไปเป็นสายบินออกบินเข่า โอ้ เสียเวลาสิ ขึ้นบ่ได้ซ้ำได้ต้นนั่นเลย
แม่นเป็นว่าได้แล้วผู้ใดจะเก่งเอา
บันไดเสร็จแล้วใกล้ อาทิตย์หน้าลองเอาบันไดมาใกล้ เอาเสร็จแล้ว น้ำสุดยอดของน้ำเลยล่ะนี่
ผลสุดท้าย มาทางนี้ มันบินโค้งมานี่เนาะนั่นเอง
ขอเห็นมันบินลอดมาหนี
ก็ดีเลยแมนดี
โอ้ยสิหังไง เอา
หามึงนิ่มตรงนี้
ปล่อยมันซะ ครับผมได้ซ้ำนี่ละมิมก็ได้เมื่อย น้ำเพิง ทางนี้ละ เห็นโตแล้วก็น้ำครับน้ำกันนั่งเฝ้าน้ำจนว่า นี่ว่าพ่อเพิงน้อยแล้ววันนี้ไหม ก็คือ ไปพอแล้วคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับปลานั่นพุ่มนั่นมีบ่มิม